คาดว่าจะหายนะแต่ใจไปโรงพยาบาลดีกว่า
ใจจริงอ่ะผมอยากให้กักตัวอยู่ที่บ้านแต่คือมันแค่ลำบากเวลาถ้ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
อยู่ในความดูแลของแพทย์อะรู้สึกว่าปลอดภัยกว่า
เราเนี่ยอยากให้คุณฟังทางนี้ นี่คือกลุ่มผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดในประเทศไทย สีเขียวคือกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการเพียงเล็กน้อย คิดเป็น 70% ของจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด ส่วนนี้คือกลุ่มสีเหลือง กลุ่มผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงจะมีอาการหนัก ซึ่งมีประมาณ 20% และสุดท้ายเนี่ยกลุ่มสีแดง ผู้ป่วยกลุ่มนี้จะมีอาการรุนแรง ซึ่งมีเพียงแค่ 10% จากยอดผู้ติดเชื้อเท่านั้น แต่ผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองและสีแดง มีโอกาสจะเกิดอันตรายได้มากกว่า เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงต้องได้รับการดูแลรักษาจากโรงพยาบาลอย่างใกล้ชิด
แล้วผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวอย่างฉันล่ะไม่ต้องรับการรักษาที่โรงพยาบาลเหรอ
คุณน่ะคือผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง สามารถรักษาตัวเองได้โดยระบบ Home Isolation Home Isolation เนี่ยเกิดจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดที่มีความรุนแรงมากขึ้น การรักษาตัวที่บ้านจึงเป็นอีกหนึ่งวิธีในการดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง
เกณฑ์ของการเข้าสู่ Home Isolation เนี่ยถ้าท่านไม่มีปัจจัยเสี่ยงต่างๆ เช่นมีอายุน้อยกว่า 60 ปี ไม่ได้เป็นโรคเบาหวาน ไม่ได้เป็นโรคความดัน หรือถ้าท่านมีแค่อาการอ่อนเพลียปวดตามตัวไอไข้ถ่ายเหลว ถือว่าเป็นอาการไม่รุนแรง นั้นกระบวนการของการดูแล Home Isolation จริงๆแล้วถ้าคนไข้ไม่มีอะไรเลย 14 วัน ท่านก็จะหาย แล้วก็อยู่ที่บ้านได้โดยไม่ต้องไปโรงพยาบาล
เอาล่ะ เมื่อคุณพร้อมเข้าสู่การรักษาด้วยระบบ Home Isolation แล้ว ให้เตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็น และรีบกักตัวด้วยวิธี 3 ยอ แยกอยู่ แยกใช้ และแยกขยะ เพื่อเป็นการป้องกันและยับยั้งการแพร่เชื้อของตัวคุณเอง แล้วรีบโทรไปที่เบอร์ 1330 ต่อ 14 เพื่อลงทะเบียนเข้าสู่การรักษาด้วยระบบ Home Isolation หลังจากนั้นคุณจะได้รับกล่องรอดชีพ ซึ่งภายในกล่องจะประกอบไปด้วยหน้ากากอนามัย เจลล้างมือ ฟ้าทลายโจร ยาลดไข้ ชุดตรวจเชื้อโควิด ประหลอดวัดไข้ และอุปกรณ์วัดค่าออกซิเจนปลายนิ้ว ในปัจจุบันก็มีหลายหน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือ คุณสามารถติดต่อขอรับกล่องรอดชีพได้ดังนี้ และในระหว่างที่คุณรักษาตัวอยู่ที่บ้าน หมั่นคอยเช็คอาการตัวเองอยู่บ่อยๆ พร้อมจดบันทึกข้อมูลในทุกๆวัน เพื่อใช้อัปเดตอาการกับแพทย์อย่างใกล้ชิด นอกจากนั้นควรหลีกเลี่ยงของหมักดอง อาหารที่มีรสจัด และเนื้อสัตว์ที่ย่อยยาก สิ่งที่ควรรับประทานคืออาหารอ่อนๆ ที่สามารถย่อยได้ง่าย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาตัวเองให้ดีขึ้น และถ้าหากคุณมีอาการแน่นหน้าอก เหนื่อยหอบ ให้ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีอาการเชื้อลงปอด สามารถทำการเช็คตัวเองได้ง่ายๆ โดยการลุกนั่งบนเก้าอี้ต่อเนื่องเป็นเวลา1 นาที หลังจากนั้นให้ทำการวัดค่าออกซิเจนปลายนิ้วถ้าค่าที่ออกมาน้อยกว่า 95% ถือว่าอยู่ในภาวะเสี่ยงควรรีบปรึกษาแพทย์โดยด่วน และในกรณีที่คุณเกิดอาการหายใจลำบากสามารถบรรเทาอาการเบื้องต้นได้ด้วยการนอนคว่ำต่อด้วยการนอนตะแคง แล้วเปลี่ยนเป็นท่านั่งพิงหลังสูงทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆท่าละ30นาทีถึง2ชั่วโมงเพื่อช่วยลดการกดทับของปอดและทำให้ปอดทำงานได้ดียิ่งขึ้น และเมื่อคุณรักษาตัวเองจนครบ14วันแล้ว ผลตรวจไม่พบเชื้อโควิดหลงเหลืออยู่แสดงว่าคุณกลับมาอยู่ในภาวะปกติ เราดีใจด้วยแต่คุณต้องห้ามประมาทการจะตก สรุปให้ชัดเมื่อคุณเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวคุณสามารถรักษาตัวเองได้ที่บ้านด้วยระบบ Home Isolation โดยปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ เพียงเท่านี้คุณก็รักษาตัวให้หายจากโควิดได้และเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้ป่วยที่มีอาการหนักได้เข้ารับการรักษากับแพทย์อย่างใกล้ชิด รู้วิธีรักษาสู้โควิด -19 ได้ด้วยตัวเอง ชัวร์แน่แชร์ได้